การบังคับใช้กฎหมายสิ่งแวดล้อมของสิงคโปร์โดยคุณฉันทพิมพ์บรรจงจิตจากกฤษฎีกาสารมีหลายหัวข้อนะคะเรื่องต้นไม้ใบหญ้าแม่น้ำลำคลองแล้วก็กฎหมายรักษาความสะอาดอื่นๆดิฉันจะไม่พูดถึง จะขออนุญาตพูดถึงหัวข้อเดียวคือการกำจัดมลพิษทางเสียง เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าสิงคโปร์เนี่ยเขาจริงจังในการดูแลสิ่งแวดล้อมและประชาชนมากแค่ไหนโดยเรื่องเกิดจากมีการร้องเรียนจากคนส่วนใหญ่ในชุมชนว่า ในการอาซานคือการเรียกให้ชาวมุสลิมมาละหมาดวันละ5เวลา โดยเปิดเสียงออกลำโพงซึ่งดังไปไกลหลายกิโลเมตร ก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญแก่คนส่วนใหญ่ในชุมชนซึ่งการอาซานโดยใช้เครื่องขยายเสียงมีที่มาตั้งแต่โบราณ ที่บ้านเรือนตั้งอยู่ไกลกันในทะเลทราย ก็เลยต้องส่งเสียงเรียกให้ดังๆแต่เมื่อใช้วิธีเรียกเสียงดังในสิงคโปร์ซึ่งเป็นเมืองเล็ก และบ้านเรือนของผู้คนอยู่ติดกันมาก ก็เลยทำให้คนศาสนาอื่นที่อยู่รอบข้างได้รับความเดือดร้อน โดยเฉพาะการส่งเสียงอาซานในช่วงเช้ามืด เมื่อมีคนในชุมชนร้องเรียนมาเป็นจำนวนมาก รัฐบาลสิงคโปร์จึงคิดที่จะสั่งให้มัสยิดลดเสียงอาซานลง ซึ่งทำให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เป็นมุสลิมไม่พอใจอย่างมาก เมื่อนายลีกวนยูทราบเรื่อง จึงได้ลงพื้นที่เพื่อสังเกตการมาละหมาดที่มัสยิดของชุมชนด้วยตนเองเป็นเวลา2 เดือน วันหนึ่ง นายลีกวนยูถามสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เป็นมุสลิมว่าการอาซานมีประโยชน์อย่างไรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคนดังกล่าวตอบว่า เพื่อให้มุสลิมมาละหมาดที่มัสยิด นายลีกวนยูกล่าวต่ออีกว่า หากการอาซานที่ควรจะได้รับการตอบรับจากคนในละแวกชุมชน500คน แต่เหตุใดในมัสยิดถึงมีคนมาละหมาดเพียงแค่2แถว หรือประมาณ30คนเท่านั้น ดังนั้นขอถามท่านว่าการร้องเรียนของใครที่ควรได้รับการยอมรับระหว่างคนส่วนใหญ่ในชุมชนที่รู้สึกว่าการอาซานส่งเสียงรบกวน หรือคนในชุมชนจำนวนเพียงแค่30คนที่ตอบรับเสียงอาซานนั้น สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคนนั้นถึงกับสะอึกกับคำถามของนายลีกวนยู นับแต่นั้นการอาซานในประเทศสิงคโปร์จึงมีเสียงเบาลง ต่อมานายลีกวนยูแนะนำให้มีการอาซานผ่านทางวิทยุโดยในปัจจุบันประเทศสิงคโปร์จึงมีการอาซานทางวิทยุวันละ5ครั้ง นี่คือการจัดการแก้ไขปัญหาของประเทศสิงคโปร์ จริงๆประเทศไทยเนี่ยถ้าภาครัฐใส่ใจแล้วก็ บังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังประชาชนจะไม่เดือดร้อนเช่นทุกวันนี้ ขอฝากไปถึงผู้มีอำนาจทั้งหลายแหล่ทั้งฝ่ายกฎหมายฝ่ายดูแลความสงบเรียบร้อยมหาดไทย ฝ่ายปกครองทุกฝ่ายนะคะ เพราะเมื่อวันหนึ่งที่ประชาชนเขาถึงขีดสุดสิ่งที่ไม่คาดฝันมันจะเกิดขึ้นนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนามาโดยตลอดสวัสดีค่ะ